ครับมื้อนี้ก็ มาสวัสดียามเช้าจักมื้อเนาะครับเนาะมื้อนี้ อากาศดีมากครับหลังจากฝนตกเมื่อคืน อากาศก็เย็นสบายก็อยากให้มาเบิ่ง บรรยากาศตอนเช้านะครับเสียงนกเสียงกาฮ้อง ครับผมนี่ พระอาทิตย์กำลังขึ้นยามเช้า
พ่อข้อยเป็นคนอีสาน
บรรยากาศอย่างดีเลยครับ ครับ
แม่ก็เป็นคนอีสาน
สิมา เบิ่งหน่อไม้เนาะครับตัดขายสามสี่มื้อซ้อนเลยครับนี่ช่วงนี้
ได้เกิดมา
มันออกหลาย
บนแผ่นดินอีสาน เป็นบ่าวไทบ้าน
ฝนตกค่ำ ช่วงนี้ก็ได้โลละยี่สิบห้าบาทอยู่ครับ
แต่ก็ภูมิใจ
หน่อไม้กำลังออกหลายเลยครับเนี่ย
มักเล่นมักเที่ยวหาเลาะหากิน ตามท้องถิ่นไทบ้านบ้านเฮา
ว่าสิมาตัดไปขายแล้วครับเนี่ย
ไปเล่นนำหมู่ก็มีแน่กินเหล้า
นะครับ กำลังขึ้นหลาย
มีบุญบ้านเฮา มาม่วนนำกัน
โอ้ ย ครับขึ้นทุกต้นทุกเงาแล้วครับบัดนี้ ขายน้ำก็สิบ่ทันแล้วครับบัดนี้
เป็นหัวหน้าผู้บ่าวเด็กน้อย
หลายแล้ว
ออกไปหาหอยหาปูหาปลา
เอาบรรยากาศยามเช้ามาเบิ่งนะครับเนาะ
ตามวิถีที่พ่อแม่เพิ่นสอนมา อยู่ทงอยู่ทา หากินข้าวป่า แซ่บมากอีหลี เกิดเป็นลูกอีสาน มันบ่มีงานมีเงินก็อยู่ได้
พอใดก็มีแต่หน่อไม้ครับบัดเนี้ย โอ้ย หลายครับพี่ ต้นนี้หาหกหน่อแล้วเนี่ย บรรยากาศดีครับยามเช้า เอาบรรยากาศยามเช้ามาเบิ่งจักเทื่อเนาะครับเนาะ เสียงนกเสียงกาฮ้อง หน่อนี่ใหญ่ครับครับเนี่ย
พ่อข้อยเป็นคนอีสาน
ใหญ่กว่าขาผมอีกเลยเบิ่งในกล่องคือบ่ใหญ่สิครับ
แม่ก็เป็นคนอีสาน ได้เกิดมา บนแผ่นดินอีสานเป็นบ่าวไทบ้าน
มาเบิ่งว่าหน่อไม้มันออกหลายบ่ ส่วนหลายผมสิสั่งพวกแม่ค้า
แต่ก็ภูมิใจ
เพิ่นสั่ง เพิ่นสั่งแบบว่า
มักเล่นมักเที่ยวหาเลาะหา
จัก เจ็ดแปดโลหกโลห้าโลจั่งซี้มันสิส่งง่ายเนาะครับ
ตามท้องถิ่นไทบ้านบ้านเฮา
แต่พี่น้องเพิ่นอยากกิน ผู้ละโลสองโลก็ขายครับ
ไปเล่นนำหมู่ก็มีแน่กินเหล้า
หลายแล้ว
มีบุญบ้านเฮา
ป่าไผ่ผมก็
มาม่วนนำกัน
ขยายอีกประมาณ ร้อย ร้อยต้นนะครับขยายออกไปอีก เพราะว่า
เป็นหัวหน้าผู้บ่าวเด็กน้อย
ต่อไปก็สิ
ออกไปหาหอยหาปูหาปลา
ว่าสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มขายหน้าฝน
ตามวิถีที่พ่อแม่เพิ่นสอนมา
วางแผนไว้ ซื้อปิ๊บอัดปิ๊บไว้เป็นกลุ่ม
ทงอยู่ทา
สิตั้งเป็นกลุ่มหน่อไม้ส้มนะครับเพื่อพี่น้องเฮาจัดงงจัดงาน
หากินข้าวป่า แซ่บมากอีหล
สิมีหน่อไม้ส้มแบบราคาบ่สูงจนเกินไปเนาะครับเนาะ
ี เกิดเป็นลูกอีสาน
เพื่อให้มัน
มันบ่มีงาน
มีรายได้เพิ่มเนาะครับวางแผนไว้อนาคตยามมันหลายกว่านี้ครับตอนนี้ก็ขายแต่เจ้าของก่อน
มีเงินก็อยู่ได้ มีแต่ฮอยยิ้มแบ่งปันน้ำใจ
ต่อไปคัน
แม่ป้าพ่อใหญ่ฮักแพง
มันเพิ่มเป็นป่าใหญ่ๆแล้วก็ คิดว่าสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มออกมาขายเนาะครับเนาะ
คันได้กินอาหารอีสานสูตรไทบ้านเนาะเจ้าสิติดใจ
ราคาสิบ่แพงจั่งซี้คันเราเฮ็ด สมมุติมีการมีงานในหมู่บ้านเรา
บ่อยากสิกลับกรุงเทพกรุงไทยย้อนติดใจ
มันสิบ่แพง ได้ราคากันเองครับ เฮ็ด
บรรยากาศแบบไทยบ้าน
สะอาดเฮาเห็น เฮาเฮ็ดเองเห็นเอง มันก็มีความ รู้สึกดีนะครับเนาะ คันเฮาได้เฮ็ดเองทุกอย่างแหละครับอาหารการกินคันเฮ็ดเองคือจั่งมันแซ่บกว่าเขาเฮ็ด มีความมั่นใจเนาะครับคันผู้ใดมักเฮ็ดกับข้าวสิรู้จักเลยว่า คันเฮ็ดเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าเออมีความสุขหลาย วานเพิ่นก็เอา มาตัดเอากิ่งตอนครับเนี่ย
ผู้บ่าวเด็กน้อย
แต่ว่าบ่ทันเก็บไปถิ่มอยู่
ออกไปหาหอยหาปูหาปลา
ไอ้เศษปลายมันเนาะครับเนาะเพิ่นมาขอตัดไป
ตามวิถีที่พ่อแม่เพิ่นสอนมา
แปดเก้ากิ่งเนี่ยครับ เพื่อสิไปปักชำหน้าฝน มันสิติดง่ายนะครับเนาะ
เกิดมา บนแผ่นดินอีสานเป็นบ่าวไทบ้าน แต่ก็ภูมิใจ มักเล่นมักเที่ยวหาเลาะหากิน ตามท้องถิ่นไทยบ้านบ้านเฮา ไปเล่นน้ำหมู่ก็มีแน่กินเหล้า
เพื่อสิ ผู้ใดอยากเป็นแนวทางไปปลูกไผ่กิมซุงนะครับ
บ้าน มาม่วนนำกัน
ผมก็มองว่ามันเป็นพืชที่ว่า
เป็นหัวหน้าผู้บ่าวเด็กน้อย
ไอ้เป็นอาชีพหนึ่งที่แบบ บ่ลำบากจนเกินไปเนาะครับ
ออกไปหาหอยหาปูหาปลา
แต่ว่าก็ต้องเสียสละพื้นที่จักหน่อยเนาะครับเนาะอันนี้ก็ประมาณ
ตาม ที่พ่อแม่เพิ่นสอนมา
สองงานบ่ครับนี่
อยู่ทงอยู่ทา
แปด ผมปลูกไว้ร้อย
หากินเข้าป่า
ไว้ร้อยกอเนาะครับนี่แต่ว่าสิติดอยู่ประมาณแปดสิบตายไปยี่สิบ
แซ่บมากอีหล
ตั้งีแต่ก่อนเนาะปลูกใหม่ๆฝนมันดีหญ้ามันขึ้น
เกิดเป็นลูกอีสานมันบ่มีงาน
ผมเอาบ่ทันเนาะ ไผ่นี่ก็ประมาณสองปีครึ่งแล้วครับเนี่ย
ก็อยู่ได้
สองปีครึ่ง
มีแต่ห้อยยิ้มแบ่งปันน้ำใจ
ก็ได้ขายหน่อเป็นการเป็นงานแล้วครับปีนี้
แม่ป้าพ่อใหญ่ฮักแพง
ก็ได้ อาทิตย์ละพันเนี่ยอาทิตย์ละหกร้อยเนี่ยห้าร้อยเนี่ยครับช่วงนี้ขายดีอยู่
อาหารอีสานสูตรไทยบ้านแล้วเจ้าสิติดใจ
ช่วงนี้ก็เหลือยี่สิบห้าบาทอยู่
บ่อยากสิกลับกรุงเทพกรุงไทยย้อนติดใจ
เพราะว่า หน่อไม้ ไผ่บ้านเฮามันก็ทันได้ออกเพิ่งเจอฝนเนาะครับแต่ผม
บรรยากาศแบบไทยบ้าน
ให้น้ำมันอยู่เรื่อยมันก็เลยออกเร็ว กว่าของคนอื่นเนาะครับเนาะ
เย่
นี่บรรยากาศยามเช้าผู้ใดอยากเอาไปปลูกเอาไปปลูกครับนี่ มันผมว่ามัน โอเคอยู่สำหรับไผ่กิมซุงนี่ครับ มันสิออกตลอดปีแล้วครับคันผู้ใดมีน้ำหด แห่งแต่เป็นแบบที่อุดมสมบูรณ์บ่กันดารมีน้ำ
ผู้บ่าวเด็ก
ตลอดนี่สิออกดีกว่านี้ครับเนี่ย
ออกไปหาหอยหาปูหาปลา
อันนี้ของผมมันก็แค่ระบบน้ำบาดาล
ตาม พ่อแม่เพิ่นสอนมา
ปล่อยลงบ่อพักบ่อแล้วก็อัดเครื่องมาใส่ ครับมันก็ได้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ
เข้าป่า
ก็ถือว่าโอเคอยู่
แซ่บมาก
ปีนี้ก็สิขยายไปอีกร้อยร้อยกอครับร้อยต้น
เกิดเป็นลูกอีสาน
กำลังปักชำติดแล้วล่ะแต่ว่า
มันบ่มีงานมีเงินก็อยู่ได้
ให้มันรากเดิน หลายๆก่อนให้ ใบมันแตกหลายๆก่อนครับให้มัน
มีแต่ห้อยยิ้มแบ่งปันน้ำใจ
เจริญเติบโตเต็มที่ก่อนผมยังสิเอามาลงดินเนาะครับเนาะ
แม่ป้าพ่อใหญ่ฮักแพง
ครับก็
คันได้กินอาหารอีสานสูตรไทยบ้านแล้วเจ้าสิติดใจ
ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้เนาะครับ เอามาแย่งมา เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ก็
บ่อยากสิกลับกรุงเทพ
ฝากกดแชร์ กดไลค์ Subscribe นำเด้อครับเด้อ
ไทยย้อนตามวิถีที่พ่อแม่เพิ่นสอนมา อยู่ทงอยู่ทา หากินข้าวป่า แซ่บมากอีหลี
ก็ บ่มีหยังหลายแล้วก็
เกิดเป็นลูกอีสานแม่นบ่มีงานมีเงินก็อยู่ได้
ผมก็ ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยว คลิปหน้ามีเรื่องหยังก็สิมาเว้าต่อกันไป
มีแต่ฮอยยิ้มแบ่งปันน้ำใจ
ผักหวานก็สิปลูกอีกจักสามสี่มื้อนี่ละเดี๋ยวผมก็สิลงให้เบิ่งว่าเขาปลูกแบบใด
แม่ป้าพ่อใหญ่ฮักแพ ง คันได้กินอาหารอีสานถึงไทบ้านแล้วเจ้าสิติด
เนาะครับเนาะ ก็ กราบสวัสดีพี่น้อง ส่ำนี้เนาะครับสวัสดีครับ
บ่